อีห่าน้อย อยากกิ๋นข้าว เพื่อนสาว เอาน้ำยาขนมเส้นมาหื้อ ไม่อยู่บ้านอีก มันไปไหนกั๋น มันบอกเดี๋ยวมันมา สมศรีก็ต้องรอมันอีกค่ะ มาถึงแล้วก็ต้องรอเนาะ บรรยากาศบ้านมัน โอ้ย ลมก็แรงแรงกว่าท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยงามเนาะ พอเมฆพอฟ้า ดูบรรยากาศไปก่อนแล้วกั๋น <laughs> เปิ้นเอิ้นใส่ ดูบรรยากาศไปก่อนก็แล้วกั๋น <sighs> เฮ้ย อิด ยืนรอเปื้อนสาว รถจนจักรยาน ตกใจ๋หมดตะกี้ ผู้หญิงขับ เอาไปคนเดียวเหรอ กูตกใจหมดเลย กูยืนอยู่ตรงนี้ กูยืนหันหลังอยู่ รถชนจักรยาน ไอ้คนจักรยานมันบอก โอ๊ย กูหันไป กูนึกว่ากูเสียงใครวะ กูนึกว่ามึงเรียกกู กูหันไป เอ้า รถชนจักรยาน
เจ็บบ้างไหมอ่ะ
เจ็บสิ แอมบูเลนซ์ช้ามาก มาแล้วนะ คนปั่นจักรยานโดนชน ตำรวจกับแอมบูเลนซ์ มาถามทำไม ออกจากบ้านเปื้อนสาวก็แวะมาซื้อของร้านแขกเนาะ มี FC ถามว่าให้แชร์โลเคชั่นตรงนี้ เดี๋ยวสมศรีจะแปะอยู่ใต้คอมเมนต์นะเจ้า โลเคชั่น ร้านนี้นะคะ มีของทุกอย่างเลย ถ่ายให้ดู มีบวบและของถูกด้วย แต่ร้านนี้มีแต่เนื้อขายนะ แล้วอาหารทะเลก็จะเป๋นพวกแช่แข็ง พวกป๋า พวกอะหยังเงี้ย กุ้งเกิ้งอย่างเงี้ยนะเจ้า ไม่มีอาหารสด แต่ถ้าหน้า หน้าหนอปูเซ็นเตอร์น่ะ จะมีทุกอย่าง อันนี้แก้วมังกร ถ้าไปซื้อหัวแบงกอนน่ะ โลละ 500-600 โครนนะคะ ซื้อตรงนี้ลูกหนึ่ง 15 โครน ก็ถูกดีนะ สมศรีว่า เขาจะแพ็คขายเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะ ซื้อยกลังก็ได้นะตรงเนี้ย มีลิ้นจี่ด้วยเห็นไหม ลิ้นจี่ 25 โครน ก็ 100 กว่าบาทนะคะ อะโวคาโด ร้านนี้ 2 โครนเจ้า ลูกละ 2 โครน นี่เจ้า เลือกเอาได้เลยตามสบาย ถูกด้วย